วิธีการใช้งานฟังก์ชัน Private Call หรือว่าการคุยส่วนตัวนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราไปที่มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกที่ Contacts นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลือกกลุ่มนะครับ ที่เราต้องการจะคุยแบบส่วนตัวนะครับ แล้วก็กดตรงกลางนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ในกลุ่มก็จะมีเพื่อนสมาชิกนะครับ ซึ่งเราสามารถคุยแบบส่วนตัวได้นะครับ เฉพาะเครื่องที่มีสถานะออนไลน์สีเขียวเท่านั้นสีเทาไม่สามารถคุยได้นะครับ เพราะว่าปิดเครื่องอยู่นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะคุยกับตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดขีดบนตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเลือกคำว่า full duplex voice call นะครับ จะเป็นการคุยส่วนตัวแบบเสียงนะครับ การรับนะครับให้กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นการคุยโดยไม่ต้องกด พี ที ที เลยนะครับ เป็น full duplex นะครับ แต่ว่าระบบจะตัดทุก ห้า นาทีนะครับ กดตรงนี้วางนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ Half duplex voice call นะครับ Half duplex voice call นะครับ จะเป็นแนวเหมือนต้องกด พี ที ที ทุกครั้งนะครับ เป็นการคุยส่วนตัวแบบกด พี ที ที นะครับ ก็คืออารมณ์แนว วอล นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ใช้ full duplex ดีกว่านะครับ ฟังก์ชันถัดมานะครับ จะเป็น วิดีโอคอลนะครับ วิดีโอคอลก็คือการคุยส่วนตัวนะครับ แบบวิดีโอนะครับ กดรับตรงนี้นะครับ ขีดก็จะเป็นการส่งสัญญาณนะครับ แบบวิดีโอซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้ก็คือ private call นะครับ แบบวิดีโอและ voice นะครับ ของ Hytera PNC สามแปดศูนย์ ซึ่งกล้องนะครับ ตัวนี้จะส่งสัญญาณเข้ากับตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณเข้ากับตัวนี้นะครับ